อ๋อมสกาวใจโพสต์ภาพซื้อลอตเตอรี่แฟนๆซูมตัวเลขหวังเฮงรับปีใหม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณแม่อารมณ์ดีอ๋อมสกาวใจได้ออกมาโพสต์ภาพขอโชคจากน้องกระดิ่ง บอกว่าแม่อ๋อมขอของขวัญปีใหม่แบบปังๆเลยนะลูก ก็ทำเอาแฟนๆหวังเลขเด็ดจากแม่อ๋อมไปด้วย และล่าสุดอ๋อมสกาวใจก็เพิ่งออกมาโพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้ กับแคปชั่นว่าลอตเตอรี่เข้าแล้วแม่อ๋อมไม่พลาดไปเลือกกันเลยค่ะหน้าหลังว่ากันเนอะแล้วก็เห็นว่าเลขลอตเตอรี่ที่อ๋อมสกาวใจนั้นซื้อไว้เป็นเลขอะไร ชาวเน็ตซูมกันรัวๆและเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เช่น เลือกค่ะ หนูว่าต้องมางวดนี้แน่ๆ นี่ก็ตาม เจ็ดหกแปดหก มาหลายงวดแล้ว ต้องมางวดนี้แล้วแหละค่ะ แปดเจ็ดหก เป็นเลขที่ชอบมากเลยค่ะ แต่เลือกตามทีไรมาทุกที งวดนี้ต้องจัดตัวนี้ไม่ต้องให้ได้ใช่ไหมคะ มาลุ้นค่ะ รวยปังนะแม่ ตามมาตลอดเลย แปดเจ็ดหก ขอขอบคุณภาพอ๋อมสกาวใจ ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ